สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับของวันที่ 11 นะ 11 นะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับเช้าวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหุ้นดาวโจนส์นะออกเวลาตี 3นะครับตี 3:05 น.ของทุกวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะส่วนท่านใดชนชอบอยากนำไปใช้ก็ให้พิจารณาดูให้ดีนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ พอเห็นไหมเนี่ย ไม่ดีเนาะ วันที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะออกตี 3:05 น.นะครับ2กับ3นะครับ2 3เน้นที่6กับ7นะ2 6 2 7 3 6 3 7นะครับส่วนตัวรองก็2 4 2 5 3 4 3 5นะครับตามนี้นะครับ4 5 6 7ตอนนั้นเถอะนะมาครับตามนี้เลยนะครับคนชอบค่อยจับนะครับไม่ชอบก็ลิ้นกันไปนะครับตามนี้นะครับเด่นนะ2กับ3นะครับ2กับ3อันนี้เด่นอยู่ตรงนี้นะ จุกนี้นะครับ2 6 2 7 3 6 3 7นะครับส่วนอันนี้ล่างอันนี้ รองนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินก็ตรงนี้นะครับ เรามาเน้นตรงไหนดีค่ะนี่เขาฟันตรงที่3นะ3นะครับ3เลยนะ3นี้นะครับ3นะครับ เด่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับในวงกลมนี้นะ3นี้ใครชอบ3ก็จัดไป เน้นที่6กับ7นะครับคู่ของเขานะอยู่ตรงนี้นะครับ6กับ7นะ6กับ7 2กับ3นะครับจัดไปคนชอบไปจัดที่ 3:05 น.ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็คือเงินเงินเงินนะครับมันนี่มันนี่นั่นแหละครับ สิ่งที่จะบรรเทาความทุกข์ของมนุษย์ก็คือเงินเท่านั้นนะครับแต่อย่าบูชาเงินนะ ให้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยให้เงินทองไหลมาเทมานะครับแต่ต้องทำมาหากินนะครับไม่ใช่ว่านอนรอเงินไหลมานะเราไม่ได้ทำท่อไว้เหมือนกับบางคนนะ ที่ ซื้อหุ้น ปตท.ไว้เนี่ยเงินไหลเข้า วันละเป็นพันพันล้าน มานี่นะครับ อันนั้นเงินไหลมาเทมาแน่นอนของเราคงไม่ไหลมาเทมาหรอกขอให้มันหล่นมาก็พอแล้วล่ะหล่นตุ๊บตับตุ๊บตับ หล่นบ่อยๆหล่นเยอะๆตามนี้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ โชคดีครับสวัสดีครับ